ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบ วิธีระงับดับโทสะวิธีที่ยี่สิบห้าครั้งที่สิบแปด พุทธวิธีพิชิตมารหรือบทพาหุงแปด ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะ ที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองจะได้พ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคนนะ เอาต่อเลย คือพรหมเนี่ย ถือเป็นอนาคาแล้ว เป็น สัก ผ่านโสดามาแล้วสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพระตาปามาสแล้ว เป็นพระสกทามีกามราคะปฏิฆะโมหะราคะโทสะโมหะเบาบางแล้ว จนมาถึงกามราคะโทสะโมหะหมด ดับกามดับปฏิฆะ ดับโมหะหมดได้แล้ว ก็เป็นอนาคามีเป็นพรหม มีแต่จะช่วยแล้วเหลือคนอื่นเขา เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นพรหมไง <coughs> ทีนี้ก็ไม่ยอมไม่ยอมวาง เพราะโอ้โหพรหมนี่ดีนะมันไม่มีทุกข์เลยอ่ะ ก็เลยหลงว่าเราในเที่ยงแล้วเพราะเราไม่มีทุกข์เลย มีแต่ทำความดีให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นมันก็เกิดปิติสุขอยู่เรื่อย ก็เลยทำให้หลงตัวเอง <coughs> นะ มารก็บอกให้หลงอยู่เรื่อย มารคือผู้ที่ยัง ยังยังมีโมหะอยู่ ก็ทำให้ว่าให้ ว่าว่าดีถูกต้องแล้วล่ะอย่างนี้ดีแล้วไม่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 มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว พระเจ้าก็เลยบอก ผมเอ้ย แม้เราก็รู้เห็นอย่างนั้นด้วย ทั้งเราก็ยังรู้ว่าท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากมีศักย์ใหญ่โตมาก ดุจดังดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ ย่อมโคจรสองทิศให้สว่างอยู่เท่าไหร่ อำนาจของท่านก็ย่อมเป็นไปอย่างในจักรวาลพันจักรวาลเท่านั้นแหละ ท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและประณีตรู้จักสัตว์ที่มีราคะ ไม่มีราคะมีโทสะไม่มีโทสะมีโมหะไม่มีโมหะ รู้จักการมาและการไปของสัตว์ รู้จัก จักรวาลนี้และจักรวาลอื่นดูก่อนพรหม เราย่อมรู้ความสำเร็จของท่าน รู้อนุภาพพระเจ้าสอนจิตตัวเอง จะเลื่อนฐานเป็นปรินิพพาน นิพพาน รู้อนุภาพของท่านแต่ท่านนั่นแหละไม่รู้ถึงพรหมชั้นอื่นๆเพราะท่านมีสติหลงลืมอยู่แต่อาภัสราพรหม อาภัสราพรหมสว่างไสวรู้ไปหมดเนี่ยนะ ส่วนเราสิรู้ถึงพรหมทั้งหมดทุกชั้น ฉะนั้น เทียบกับเรา ความรู้อันยิ่งญาณแล้วเรามีญาณรู้อันยิ่งญาณแล้ว เราไม่เป็นผู้ต่ำกว่าท่านโดยที่แท้เราฉะนั้นสูงกว่าท่าน การปล่อยวางสูงกว่าสิ่งทั้งปวงด้วยความเป็นสิ่งทั้งปวงรู้จักนิพพาน นะดับกิเลสอันตรธานสิ้นเกลี้ยง นี่แหละเราจึงอยู่สูงกว่าท่านโดยแท้ ได้ยินคำตรัสเช่นนั้นก็รู้สึก ดูหมิ่นอย่างยิ่งท้าวพระกาพรหมจึงอวดภูมิของตนบ้างถ้าท่านรู้ว่า ถึงนิพพานจริงแท้ ถ้อยคำของพระองค์อย่าได้วางเปล่าเสียเลยพระนิพพานบรรลุแล้วย่อมรู้แจ้งด้วยอนิทัสนัง คือรู้แจ้งอนิไม่มีอะไร ที่จะมองเห็นกันได้ไม่ได้ จะรู้เห็นได้ด้วยเฉพาะตน เป็นอนัตตาว่างโล่งไม่มีที่สิ้นสุด สัพพโตปพังแจ่มใสสว่างไสวไปทั่ว คือรู้ไปทั่ว กล่าวแล้วก็ หมายจะอวดฤทธิ์ของตนจึงประกาศว่าบัดนี้พระองค์จงดูเถิด เราจะจะอันตรธานจากพระองค์ณที่ตรงนี้ ดูก่อนพรหม หากท่านสามารถจะอันตรธานไปจากที่นี่ได้ก็จะทำให้หายไปเถิด คืออันตรธานคือไม่โกรธ ปกติเนี่ยจะมาข่มท่านเนี่ยท่านจะอึดอัดขัดเคืองใช่ไหมแต่ท่านไม่อึดอัดขัดเคือง หายไปจากท่าน ที่ท่านว่าเรานี่ต่ำต้อยท่านสูงกว่า โดยทำจะหายไปนี่คือไม่โกรธ ท้าวพระกาพรหมจึงแสดงอานุภาพของตน แต่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์แม้พยายามใช้ฤทธิ์อย่างไรก็ตามก็ไม่อาจไปจากที่นั่นได้เพราะว่า ท่านก็ไม่โกรธเหมือนกัน นะ ท่านก็ไม่เหมือนกันจนในที่สุดก็ต้องยอมจำนนสิ้นฤทธิ์ซบเซา พระผู้เป็นเจ้าเจ้าทอดพระเนตรจึงตรัสว่าเอาละบัดนี้เราจะอันธานไปจากท่านบ้าง แล้วทรงทำพระองค์ให้หายไปจากที่นั่น นะบันดาลอิทธิปาฏิหาริย์ปรุงแต่งฤทธิ์อย่างยิ่งให้พรหมทั้งหลายได้ยินสุรเสียงแต่มองไม่เห็นวรกายของพระองค์ คือ บอกสอนได้ว่าไม่เราไม่ติดยึดอะไรเลย เราหายไปจากท่านได้ แม้นพรหมเราก็ไม่ติด นะเราตถาคตเห็นภัยในภพแดนเกิด เห็นภพของสัตว์ผู้แสวงหาความปราศจากภพ เราไม่กล่าวยกย่องภพอะไรเลยทั้งไม่ทำความดีในภพให้เกิดขึ้นด้วย ภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีของเรา พรหมมาติดภพติดภพของพรหมติดภพของพรหมวิหารสี่ เราก็ไม่มีภพ วาง ด้วยเหตุปรากฏดังนี้ พวกพระกาพรหมพางอุทานออกมาด้วยเสียงดังว่าน่าอัศจรรย์นักแปลกประหลาดหนอ ไม่เคยเห็นมาก่อนพระสมณโคดมมีฤทธิ์มากอานุภาพมากสามารถ <coughs> ถอนภพ พร้อมทั้งลาภของผู้ของหมู่สัตว์ที่ลื่นลมอยู่ในภพยินดีในภพเมามันในภพ ขณะนี้เองท้าวพกาพรหมผู้ใหญ่ก็หมดพยศสิ้นความเห็นผิดของตนแล้วจึงกราบทูลด้วยความเคารพว่าข้าแต่ผู้เจริญข้าพระองค์ เป็นพรหมนะ บังเกิดในพรหมโลกเพราะผลแห่งบุญที่ได้กระทำมาบุญคือเห็นไหมบุญคือเอาความไม่ดีออกเอาความติดยึดออกตั้งแต่อบายมุขกามคุณห้าจนราคะโทสะโมหะก็เอาออกหมดเนี่ยบุญ นะจนมีบุญ ก็การอุบัติในพรหมโลกนี้ เป็น เป็นการเกิดอันสูงสุดคนจำนวนมากปรารถนาเป็นพรหมมีอายุยาวนาน ดังข้าพระองค์ นะ ดูก่อนพรหม ท่านสำคัญอายุยืนยาวพรหมนี้อายุยาวมากเพราะว่ามันไม่มีทุกข์แล้วไง มันก็สบายสิ มันก็อยู่ด้วยความ ไม่มีทุกข์อ่ะ ถ้าคนยังมีทุกข์อยู่ พระอริยโสดาบันก็ทุกข์เรื่องอบายมุขใช่ไหมต่างๆ พระสกิทาก็ยังทุกข์อยู่อบายมุขของสกิทา คือ คืออบายมุข ก็คือยังติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เป็นอบายมุขของพระสกิทา ส่วนพระอนาคาเนี่ยนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือลักรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เบาบางก็เป็นอบายมุขของท่านท่านต้องเอาให้สิ้นเกลี้ยงเลยถ้ายังไม่เกลี้ยงไอ้สิ่งที่ไม่เกลี้ยงเนี่ยเป็นอบายมุขของท่าน อบายมุขแต่ละลำดับเนี่ย แต่ส่วนผมก็ไอ้ความไปติด พรหมวิหารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเป็นอบายมุขของท่านพระเจ้ามาโปรดให้เลิกให้วาง นะ แหมมันดูเหมือนเหมือนก็ก็ก็ไม่ไอ้นั่นเหมือนกันเหมือน คือเป็นพรหมเหมือนกันละเมตตาเหมือนกันละแต่วางไง ไม่ยึดเป็นตัวเป็นตน <coughs> ดูก่อนพรหม ท่านสำคัญอายุยืนยาวที่แท้อายุนั้นสั้นนักไม่ยาวเลย เราถาคตรู้จักอายุแสนนิรพุทธ นะ อายุแสนนี่นะ นิรพุทธ หมายถึงว่าเอาเลขศูนย์หกสิบสามตัวใส่เข้าไปในแสน เนี่ยเท่ากับหนึ่งนิรพุทธ ก็เมื่อพระองค์เป็นรู้ยิ่ง เห็นไปถึงความไม่มี ไม่มีที่สิ้นสุดได้ล่วงพุทธชาติคือการเกิดชราคือความแก่และความโศกแล้วถ้าเช่นนั้นโปรดตรัสบอกศีลข้อปฏิบัติในการกระทำชั่วทางกายวาจาใจและวัดความประพฤติตน นะของข้าพระองค์ แต่การก่อนว่าเป็นอย่างไรลองถามสินะ ท่านก็บอกในอดีตกาล ท่านเคยบวชเป็นดาบสนักบวชผู้บำเพ็ญตบะเผากิเลสเพราะเห็นโทษของกามทั้งหลายแล้วก็ทำความเพียร จนได้อภิญญาหก อภิญญาหกก็คือ คือวิชาแปด ญาณอย่างรู้วิชาแปด แต่ว่าเอาแค่หก เอาข้อหนึ่งข้อสอง มี วิชาแปดมีหนึ่งวิปัสสนาญาณมโยมโนมยิทธิเอาออกไป ก็เหลืออิทธิวิธีโสทิพเจโตปริยญาณบุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาติญาณตาทิพอาสวัคยญาณก็เป็นหกใช่ไหม เขาเรียกอภิญญาหก พำนักอยู่ริมแม่น้ำคงคาด้วยความยินดียิ่ง ในฌาน นะฌานคือเผากิเลสคือฌานสิบห้า ฌานหนึ่งฌานสองสามฌานสี่ พอท่านยินดีในในฌานท่านก็ได้อภิญญาหกอภิญญาแปด ครั้งนั้นพวกพ่อค้าจำนวนเกวียนมาห้าร้อยเล่มเกวียนเดินทางผ่าทะเลทรายอันทุรกันดาร แต่หลงทางวกวนอยู่ จนกระทั่งหมดน้ำและอาหารรอคอยความตายในทะเลทรายที่ร้อนแรงนั้น เมื่อดาบสรู้เห็นนั้นด้วยญาณอย่างรู้แล้วจึงคิดว่าชนทั้งหลายเหล่านี้อย่าได้พินาศเลย จึงอธิษฐานคือตั้งใจอธิษฐาน คือจิตที่ตั้งใจด้วยอภิญญาของตนให้บังเกิดกระแสน้ำไหลพุ่งขึ้นข้างกองเกวียนนั้น คือยกตัวต่างตัวตนบุคคลเราเขาว่า ไอ้อภิญญาหกนี่ มันไม่ใช่มีฤทธิ์ถึงขนาดนั้นเรื่องของจิต อิทธิวิธีทำไงจะปราบกิเลสได้เห็นไหม คือคือจะยกตัวอย่างแล้วมันจะ จะจะยังไงอ่ะ จะ คนละทีคนละอันแล้วแต่ตอนไหนเราต้องมองให้ออก ได้ดื่มกิน คือได้ได้ได้ให้ คือท่านยัง ติดในการกันดารคือในวัฏสงสารดูท่านก็ไปโปรดไปสอนให้พ้น ดับกระหายที่โดนแดดแผดเผาพอมีกำลังแล้วก็พากำลังทิศทางให้ถูกต้อง เดินทางไปจนข้ามทะเลทรายได้ปลอดภัยนี่เป็นศีลวัดของท่านที่เราลึกได้ ยังสมัยยังอีกแล้วก็เล่าถึงยังเป็นโจรเป็นไรแล้วมีเมตตาช่วยเหลือยังไงหมู่ชนเป็นไงท่านก็ช่วยเหลือได้หมด คือสอนหลักธรรมไปเรื่อยๆ จนจน สิ้นราคะโทสะโมหะนะ อ่าอย่างเช่นเนี้ย ดาบสรู้เห็นญาณด้วยด้วยแล้วจึงลงมือช่วยเหลือทันทีโดยเนรมิตกายเป็นพญาครุฑเห็นไหม พญาครุฑเนี่ยบินเหนือข้างบน ร่างคล้ายนกแต่ตัวใหญ่ไปปรากฏตัวต่อหน้าพญานาคในฉับพลันสร้างความตกใจขึ้นแก่พญานาคจึงรีบดำน้ำสู่ใต้น้ำหนีหายไปอย่างรวดเร็ว ท่านก็ช่วยปลดเปลื้องผู้ให้พ้นจากอันตราย นี่คือก็ท่านก็เป็นศีลวัดขณะนี้ ได้ นะ เราตถาคตรู้จักท่านดีท่านดาบส เพราะเราเคยเป็นมาก่อนว่าท่านปฏิบัติยังไงยังไงยังไง มีเมตตากรุณามุทิตายังไง อย่างเงี้ยนะ ท้าวพกาพรหมฟังคำตัดเหล่านั้นแล้วก็เกิดปิติยิ่ง ระลึกถึงกุศลธรรมต่างๆที่ตนกระทำไว้เป็นเช่นนี้จึงอดไม่ได้ที่จะกล่าวสดุดีพระผู้มีพระเจ้า พระองค์ทรงทราบทราบชัดอายุนี้ของข้าพระองค์แท้ๆแม้สิ่งอื่นที่พระองค์ก็ทรงทราบได้หมดกระทั่งพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงฉะนั้นอานุภาพเป็นองค์รอดของพระองค์จึงทำให้พรหมโลกนี้สว่างไสว บัดนี้พระผู้มีพระเจ้า นะทำให้ท้าวพกาพรหมเห็นธรรมรู้จักสัจธรรม จึงทรงแสดงธรรมโปรดแก่พรหมทั้งหมด ให้จิตหลุดพ้นจากอาสวะ กิเลสเครื่องหมักหมมในสันดานทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่น เป็นเหตุถึง ที่พึ่งของพรหมด้วยประการอย่างนี้ จากนั้นก็เสด็จกลับโคนต้นลังประทับตามอัธยาศัยของพระองค์ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง พรหมนิมันตานิกาสูตร เล่ม เล่มสิบสองข้อห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงห้าร้อยห้าสิบห้าฉบับหลวง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าพระกาพรหมหน้าห้าร้อยหกสิบหกพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดพระกาพรหมชาดกหน้า หนึ่งพันสามสิบห้า นี่ของฉบับหลวงทั้งสิ้นนะเอาคาถาอัตถกถาแปล เล่มห้าสิบเก้าพระกาพรหมชาดกหน้าสามร้อยสาม ก็ตบท้ายกันที่บทสวด เอตาปิพุทธชะยมังคลา อัตถคาถาพุทธชัยมงคลทั้งแปดคาถานั้นโยวาจโนชินาชิเนสรเตมทันทีผู้กล่าวอยู่ทุกๆวันระลึกถึงอยู่เสมอ ระลึกถึงวิธีปราบอยู่เสมอ จำไม่ได้ หิตวานะเนกวิธิวานิจุปัตวานิโมขังสุขัง อัตถิขเมยะนโลสปัญโยนรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัตวันทราทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกพึงบรรลุถึงความหลุดพ้นถึงความสุขสุขเพราะปฏิบัติจนเกิดปัญญาแท้จบในในเรื่องไอ้นี่นะ อาตมาก็จะสรุป ให้ไอ้ไอ้ให้นี่ฟัง อ่ะ พุทธพิชิตมาเนี่ยพุทธชัยมงคลทั้งแปดคาถาหรือบทพาหุง เป็นบทสวดมนต์ที่แพร่หลายกันมาก นิยมสวดเพื่อลึกถึงวิธีของพระเจ้าทรงสำนักพิชิตกิเลสต่างๆที่มาในรูปแบบของตัวแทนของพญานาคบ้างยักษ์บ้างช้างบ้างโจรบ้างสาวงามบ้างนิคนมากนาคบ้างพรหมมากทั้งแปดตัวอย่าง ดังนั้นการสวดมนต์เกิดบุญผลประโยชน์มากก็ต่อเมื่อ รู้เนื้อหาสาระแท้และนำมาศึกษาทบทวนใช้ปฏิบัติกับตัวเองให้จริงดังที่พระเจ้าประพฤติเป็นตัวอย่างแล้วการสวดมนต์ไม่ใช่เพื่อเวทมนต์ของขลังไม่ใช่เพื่อจารีตพิธีกรรมไม่ใช่เพื่ออันวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพื่อป้องกันภัยผีแต่เพื่อเรียนรู้วิธีกำจัดมารทั้งหลายคือกิเลส ที่อยู่ในตัวเรานี่แหละที่ต้องพิชิตให้หมดไป คาถาทั้งร้อยบทถ้าประกอบไปด้วยบทที่แสดงความ ที่ไร้ประโยชน์ คาถาเพียงบทเดียว ฟังแล้วทำให้เราสงบจะประเสริฐกว่า พระไตรปิฎกที่สามสิบสาม พาหิยะเถระ นะ จบทีนี้อาตมาจะสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน บทพาหุงแปด ทบทวน มาร พวกมารคืออบายมุขต่างๆ ต้องทานแล้วออกไป ไม่ให้ติดอบายมุข ขึ้นอยู่ระดับของความสูงของเรา นะเอาโสดาบันนี่หมายถึงอบายมุขก่อน นะ ก็เป็นโสดาบันหมดอบายมุขก็โสดาบัน มีศีลห้าละอบายมุข ทานมังสวิรัติ นะ เพราะการติดเนื้อเนี่ย แม่นี่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาไอ้ตรงนี้ให้ฟัง คนนะชอบพูดกันว่าเออกินเนื้อสัตว์ไม่บาป เหตุผลต่างๆที่เขาอ้างนี่เขาติดเนี่ยเขาเลิกมันไม่ได้ ทำไมอ่ะปฏิบัติธรรมไม่ติดไม่ใช่เหรอ เลิกได้หมด อาตมาให้เลิกแล้วเลิกได้หมด จะไม่ให้กินดินก็ไม่ไหว ใช่ไหมล่ะ อาตมาไม่กินเนื้อสัตว์เฮ้ยอาตมาไม่กินพืชเอามากินเนื้อสัตว์ก็ได้ ไม่กินก็ได้ กินเจก็ได้ไม่กินเจก็ได้ได้ทั้งนั้นแหละ นี่เรียกว่าไม่ติด แต่เรื่องอะไรจะไปไปพากพ่อพากแม่พากลูกพากหลานก็ละเออเดี๋ยวไม่จบ <laughs> เดี๋ยวไปคราวหลัง เนี่ยพวกมาร ข้อสองพวกยักษ์ยักษ์คือปุถุชนไง ผู้ยังเวียนได้เวียนเกิดมีจิตกระด้างไม่อดทนอ่อนแอดุดัน เป็นอำมหิตโหดร้าย จะกินจะนั่นก็ท่าเดียวยักษ์นะ ต้องใช้ขันติพวกมีโทสะมากๆสามคนพาลช้าง เดรัจฉาน ยังหลงตัวเองขวางทางนิพพานยังโง่ นะกวนมึนๆต้องระวังอาจทำให้เราตายได้ต้องใช้เมตตาเกื้อกูล ต้องใช้ความเย็นต้องมีจิตพรหมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่แหละ ประมาณความเหมาะสมให้ดี เพราะเขาเป็นคนหลง ถอยองคุลิมานองคุลิมานพื้นฐานไม่ใช่เป็นคนเลวเป็นคนดี แต่ไป แต่ไปหลงนิดนึงองคุลิมานเป็นคนเก่งมีปัญญาดี นะ แต่ไปเชื่ออาจารย์อยากได้วิชาเท่านั้นเองท่านฆ่ามาเนี่ย ร้อยมาในเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็เพราะอยากจะได้วิชาไม่มีจริงอยากจะฆ่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า แต่ต้องฆ่าเพื่ออยากจะได้วิชาเท่านั้นเอง นะ ก็เลยต้องใช้ฤทธิ์ อิทธิวิธี นะ ความสัจจะความจริงให้เห็น ว่าเออ คุณนี่ คุณเลิกทำบาปกรรมฆ่าคนนาทีก็เลยสะดุ้งแค่เนี้ย พูดแค่เนี้ย ก็เลยมาบวชแล้วเป็นอรหันต์ในที่สุด ต่อไปนางจินยมานวิกา คือ เป็นมายาจะเอาชนะเขาใช้มายา นักมายากลน่ะนะ ต้องใช้วิธีสงบนิ่ง เออฟังดูเขาจะเล่นยังไง เราก็ดูเฉยๆดูเขาว่าไป เขาก็แพ้ภัยตัวเองอยู่เฉยๆ หกคือสัจจานิคนบัณฑิตเฉยโก หลงว่าตัวเองเป็นบัณฑิต บัณฑิตเฉยโกคือ คือคิดว่าตัวเองเก่ง แต่ไม่เก่งคิดตัวเองเข้าถึงสัจจะแต่ไม่เข้าถึงสัจจะหลงวันทว่าหลงวาทะของตนแล้วเป็นยอด ตัวเองมีเหตุผลดี เหมือนอาตมา เขาก็เก่ง โธ่ไอ้เวร สร้างเวรสร้างกรรม ไม่เลิกสิ่งผิดเอาเป็นถูก หลงตัวเอง อาตมารู้สึกตัวเอ้ยไม่เอาแล้ว คราวหลังเขามาให้ว่าความฆ่าเขาแล้วบอกไม่ฆ่าเอาตายกูจะไปแก้ไม่เอาอะไม่อยากร่วมด้วยอาตมาเลิกเป็นทนายตั้งแต่วันนั้นเลย ก็มาบวชนี่แหละ ชดใช้วิบากกรรมไป นะ เนี่ยเจ้ามายาใช้ระบบนิ่มบัณฑิตก็หลงวาทะของตัว นะก็ต้องใช้สัจจะความจริงให้เห็นไง สัจจะความจริงคือรู้ดีมีถูกเป็นพ้นเที่ยงอมตะ ข้อเจ็ดนาค นาคคือติดภพติดขี้เกียจติดสบาย ติดล่าเริงยินดี นะเต้นลำฟ้อนลำติดภพติดอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องตัด ให้เห็นความจริง ใช้ฤทธิ์ที่ความอดทน พระโมคคัลลานะ ท่านมีเจโตมาก ใช้ความอดทน เขาติดมากขี้เกียจมากเขาทำได้มากกว่า ก็เลย ก็เลยยอม นะ ใช้ฤทธิ์อิทธิฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ อันที่แปด ทีนี้ข้อแปดพวกพรหม หลงปัญญาตัวเองว่าเก่งถูกถูกไอ้พรหมมีสองชนิดนะ มิจฉาพรหม มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิ มิจฉาก็ติดความ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแต่พรหมเนี่ยเป็นพรหมใหญ่นี่คือติดในความที่ตัวเองมีทรัพย์สมบัติมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะทำได้ตามใจมิจฉาพรหมก็มี นะ เนี่ยหลงปัญญาตัวเองว่าเก่ง ถูกเพราะเป็นพรหมต้องใช้ ญาณอันเลิศเป็นความรู้ยิ่ง ให้รู้ว่าเขา แล้วก็บอกว่าถูกเป็นไงผิดเป็นไงถูกเป็นไงผิดเป็นไง เนี่ยให้รู้ถูกรู้ผิดเพราะเขามีปัญญานะ นี่ก็เป็นอันว่าจบ นะ วิธีพิจารณาระงับดับโทสะบทพิชิตมารพุทธวิธีพิชิตมารคราวหน้าต่อไปวิธีที่ยี่สิบหกวิธีละโทสะวันนี้ก็พอสมควรอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตตรงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตตรงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ จะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ